สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ช่อง Simon NL channel เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลูกข่อยมาหัดเล่นสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดเฟนนาหัดเล่นครั้งแรก พ่อพามาหัด ไปแล้วลูกข่อย หมุนกลับมาแหม Simon อยากเล่นอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าขาบ่ทันได้แข็ง ยังน้อยเกินไป ข่อยก็เลยพาเฟนนามาลองเบิ่งก่อน หัดเล่นแต่น้อยเลยค่ะ มันจะได้เก่งๆ หมุนไปหมุนมาทั้งวันเลยค่ะ ฮัลโหล ไปหมุนไป มาแล้ว พ่อสิพาไปแล้ว ข่อยก็พาลูกข่อยมาหาเล่นอยู่แถวไอ้สนามของรัฐบาลคือเก่าแล้วเด้อค่ะเด้อ มาหัดให้ลูก ที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินของไอ้อิหยังเขาเอิ้นไหน ป่าช้าเก่าที่ว่าเขาฝังศพ เขาก็เลยเฮ็ดเป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจ บ่ค่อยมีคนหรอกค่ะวันนี้ ข่อยก็พาลูกข่อยจั่งซี้ล่ะ สามีข่อยก็หัดให้ลูก ข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อค่ะ อันแนวนี้ ข่อยย้านข่อยตีลังกาหัวแตก หัดสามสี่รอบพู้นแหล้ว ซั่วสิได้ ซั่วจะเล่นเองได้ อากาศวันนี้ 35 องศาประเทศฮอลแลนด์เด้อค่ะเด้อ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนจนว่ายางตายข่อยออก เบิ่งลูกข่อย ม่วนคัก ทรงโตบ่ทันได้ดอกเด้อค่ะเด้อ ค่อยๆเฮ็ดไป ขอบคุณที่คนที่เข้ามาติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ